ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
เบิร์ดครับ
คุณเบิร์ตชื่อจริงชื่ออะไรคะ
อลงกรณ์ครับ
ค่ะ คุณเบิร์ตปัจจุบันทำงานหรือศึกษาอยู่คะ
ทำงานครับผม
ทำงานด้านไหนนะคะคุณเบิร์ต
โรงแรมครับผม
ค่ะ อ่า คุณเบิร์ตทำไมถึงสนใจภาษาญี่ปุ่นคะ
คือเรียนจริงๆแล้วเรียนมาตั้งแต่อยู่มหาลัยอะครับผมก็เลยอยากเรียนต่อแล้วก็ความชอบส่วนตัวด้วย
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะคุณเบิร์ตตอนนี้เรียนอยู่คอร์สเอ็นอะไรคะ
N3 อะครับ
ค่ะ งั้นอยากทราบถึงแรงจูงใจนะคะ ตลอดจนความประทับใจอะไรบ้างที่ได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
ความจูงใจเหรอครับ ก็คือพอความประทับใจอาจารย์เป็นคน friendly ดีอะครับแล้วก็เวลาสอนเนี่ยอาจารย์ก็จะสอดเขาเรียกว่าอะไรสอดแทรก ทริคในเชิงของภาษาอะไรอย่างเงี้ยครับผมให้อย่างภาษาแบบที่เป็นภาษาพูดหรือว่าภาษาวัยรุ่นหรือว่าภาษา คือใช้ในสถานการณ์ไหนอะไรประมาณเนี้ยอะครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะคุณเบิร์ตคะ
บรรยากาศก็ เหมือนเด็กๆทั่วๆไป ก็โอเคอะครับ
ค่ะ คุณเบิร์ตมีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
อาจารย์นะครับก็ ถ้านั่นก็คือปรับ speed ความเร็วในการสอนลงมานิดนึงก็ได้ <laughs> แล้วก็คืออาจจะบางอย่างอาจจะช้าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอย่าง เพิ่มเขาเรียกว่าอะไรอะในส่วนของ การเชื่อมรูปประโยคหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
อะฮะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณเบิร์ตค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ